ไอ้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 
โอ้ยทรานสฟอร์เมอร์มา
เฮ้ยอย่าบุ๋มเนี่ยอย่าบุ๋มเนี่ยโอ้ยอีบ้า
ตีตัวเองทำไม เจ็บ
เฮ้ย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 
เฮ้ยตีตัวเองไม่ต้องลุ้นขนาดนั้นเว้ย
ลูกไป
หรอเป็นไรอ่ะ
รถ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 
โอ้ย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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้ย
ตีตัวเองทำไม
โอ้ รู้ไหน
เหรอ
กันไหน กันไหนเนี่ยกันไหนอ่ะกันไหนกันไหน
มันทำมันทำอะไรลูกมันทำอะไร
ไปล่าง
แปลงร่างเหรอไหนแปลงร่างไง โอ้โห น่ากลัวมากเลย
ไปล่างรถไปล่าง
โอ้โห
มาแล้ว
อ่ะดูซิมันทำอะไรดูซิมันทำอะไร
น้ำมัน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 ป้า โอ้โห โอ้ เฮ้ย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 
โอ้ย โอ้ย
โอเค ว้า
<laughs> คิดทำไม เป็นไร คิดทำไมเป็นไรอ่ะ โอ้ทำเสียงหุ่นยนต์ด้วย โอ้ยพูดหุ่นยนต์ด้วย โอ้โห
ว้า
อืม
ว้า สู้ลูก ว้า
โหดูสิ โอ้
อืม
อุ้ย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 ดูสิดูสิ
โอ้ปลาล่างหัวชน ชนตายแล้ว
ชนไปแล้วเหรอ โอ้ยดูมันบินดิ
อุ้ยเก็บเก็บ จุกไปละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ดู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 ลูกหักแล้วเหรอ
รถหักแล้วเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
<laughs> นี่มันท่าอะไร เฮ้ยพอแล้ว <laughs> มันโอ้โหมันคืออะไรอ่ะมันคือชาร์จพลังเหรอไอตีหัวตัวเองเนี่ย อะ
อุ้ยว้า โอ้ย
โอ้โหจริงจังละจริงจังละอ้าวจะหงายหลังไหมเนี่ย
จะไม่จับ
อ้าวโอ้ตาย
นี่ระบบนี่ระบบ
เหรอ
นี่ระบบระบบระบบโอ้ยระบบนี่ระบบนี่ระบบ
เหรอ อืม อืม
อืม
สุดยอดเลยอะ
เฮ้
นะ สุดยอดไหม
โอ้
เฮ้ยเดี๋ยวหงายหลัง
ดี
<laughs> นั่งเฉยๆอ่ะดูเร็วเนี่ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยอีกแล้วอีกแล้วแปลงร่างอีกแล้วเนี่ย
โอ้ได้เหรอโอ้ได้ได้เสียไม่นานดีดีดี ดีไรดีไรดี ดีไง ตุ่ม อืม อืมอืม อืม
สิบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย นี่กล้องแชะอยู่เนี่ย กล้องแชะอยู่เนี่ยเผลอเนี่ยพลาดละบ๊ายบายยัง บ๊ายบาย โอ้จริงจังไม่สนใจเลยว่ะ เอ๊ะแลบลิ้นทำไม
อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ เฮ้ยเฮ้ยอันนี้อะไรวะเนี่ย
อัง เหรอ <laughs> ทำไมนมปาก ปากอะไรอ่ะ
เฮ้ย อันนี้อันนี้รู้แล้วล่ะ อันนี้รู้หรอ
ใช่
ว่าอันนี้รู้ลุ้น
ใช่หุ่นยนต์อันนี้มันคือทรานส์ฟอร์เมอร์นะเป็นลูกมัน น้องมันน้องมัน ใช่
รู้จริงนี่หรอเฮ้ย
ใช่
เอาน้ำดูเอาน้ำ
เออมันเป็นน้ำน้ำมีน้ำด้วยเนี่ยน้ำปื้อมาในตัวเลย
หาไม่เอาเงิน
อะไรนะ พูดอะไรอ่ะ
น้ำมัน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 
เออดูมันดูมันดูมัน
อาจจะมาเสียงเสียงวอลวอล
โอ้โหแปลงร่างเหรอ กลัวไหมกลัวไหมลูจิกลัวไหม
อุ้ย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 ลันมาลันมาลัน มาลัน
โอ้แปลงร่าง อือหืออือหือเจ็บไหม
โอ้มาตามมีกิโลตามมีลนโอ้โหฮึบปุ่ม โอ้โลโลโลตุ่ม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  มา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 
ทำไมนมปากตามด้วยอ่ะ เป็นฟีลลิ่งเหรอฮะ
ปัดต้นนี่ปัดต้นนี่นี่นี่ก้นนั่นอืม อืมอืม
เอาบ๊ายบายก่อน
มานั้นนั้น
บ๊ายบายแล้วไปแล้ว
มานั้น
ไม่สนใจกล้องเลยดีมาก
บ๊ายบาย
อ้าว <laughs> จุ๊บ โอเค
ว้าว
โอ้ยโอ้ตีตัวเองอีกแล้ว พอแล้ว
เอ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไม่
ว้าวใจเลย
โอ้ยน้ำลายไหลด้วย
ว้าวใจ
น้ำลายพุ่ง
ว้าวใจแล้วใจแล้วรถจันนูนี่
เออรู้แล้วเห็นแล้วครับ มันตายแล้ว
เฮ้ย แต่เราไปอ่ะป้า
<laughs>
อ้าว อ้าวจบ อุ้ยเอาใจแล้วใจแล้วใจ
เฮ้ยหล่นแล้วเนี่ยเอ้ยรถรถหล่น
หัวใจเหรอ
โอ้ยเลียนแบบเลียนแบบรถหล่น
อืมอืม
ตายแล้วเนี่ยคนตายแล้ว
อืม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 กูก็ใจแล้วกูใจแล้วรถรถ
เสียใจร้องไห้เร็วร้องไห้ คนตายแล้วเสียใจร้องไห้ดิ <laughs> โอ้ยร้องไห้โอ้ยไม่เอา ล้อเล่นน่ะ <laughs> อ่ะดูต่อดูต่อไปละปิดแล้วนะบ๊ายบาย บ๊ายบาย
เปิดมาแล้วเหรอ
ใช่ปิดแล้ว